มนูใหม่ของ KFC เลยครับทุกคนไก่เกาหลีครับ อ่ะเอาวิงแซ่บต่อเลยนี่เลยข้าวยำไก่แซ่บครับนี่ครับทุกคนตรงนี้เป็นส่วนที่อร่อยที่สุดเลยสวัสดีครับผมสไตล์ณต นี่ครับทุกคนวันนี้ผมจะมากินไก่ KFC ครับแต่ว่าจะเป็นเมนูไหนเรามาดูกันครับเริ่มที่อันนี้ก่อนเลยครับทุกคน The Box Signature แล้วก็นี่ครับข้าวยำไก่แซ่บเมนูโปรดของใครหลายๆคนนั่นเองแต่วันนี้ทีเด็ดไม่ได้อยู่ที่2เมนูนี้นะครับมันอยู่ที่อันนี้ครับทุกคน เมนูใหม่ของ KFC เลยครับทุกคนไก่เกาหลีครับ อ่ะเรามากินกันเลยครับนี่ผมจะกินกับซอสพริกนะครับทุกคนนี่ครับน่ากินมากทุกคน ข้าวยำไก่แซ่บของ KFC อร่อยครับก็นี่ครับเฟรนช์ฟราย อร่อย อ่ะเรามาเริ่มที่น่องกันก่อนเลยครับ เนื้อนุ่มอร่อยมากเลยนี่ทุกคนดูหนังดิซอส perfect มาก นี่ครับทุกคนตรงนี้เป็นส่วนที่อร่อยที่สุดเลยผมชอบมากชิมซอสแล้วก็รูดแบบนี้เลย หมดแล้วครับน่องชิ้นแรกอ่ะเอาวิงแซ่บต่อเลย อร่อยเปรี้ยวเผ็ดกำลังดีเลย นี่ครับจิ้มซอสพริกเข้าไปนิดนึงที่หัวมันแล้วก็รูดเลย แล้วก็นี่ครับทีเด็ดของวันนี้ไก่เกาหลีครับสีแบบน่ากินมากไม่รู้ว่าจะเผ็ดไหมนะเรามาลองกัน ไม่เผ็ดเลยนะครับทุกคนแบบมันมีรสชาติหวานๆเค็มๆอ่ะแล้วก็มีกลิ่นหอมๆเหมือนกับน้ำส้มสายชูนะโอเคเลยไม่ได้เผ็ดเหมือนไก่เผ็ดนะครับ นี่ครับไก่เกาหลีหมดเกลี้ยงอร่อยมากทุกคนมันไม่ได้เผ็ดเลยอ่ะเด็กๆกินได้โอเคเลย1กล่องเขาจะให้มา5ชิ้นนะครับราคา99บาทราคาดีมากมาเรากินชิ้นที่2กันต่อ มาครับน่องชิ้นที่สองจิ้มซอสนี่ อร่อยอ่ะน่องมันจะมีความฉ่ำนี่ครับหนังจิ้มซอส นี่ครับทีเด็ดที่บุมบอก ไก่เกาหลีต่อเลย นี่ครับทุกคนไก่เกาหลีชิ้นสุดท้ายครับมันอร่อยมันมีความหวานหวานแล้วก็เปรี้ยวๆแบบเกาหลีเลยอ่ะ ใครยังไม่เคยลองต้องไปลองนะครับเป็นเมนูใหม่ของ KFC เลยแล้วชิ้นนี้คือซอสเยอะมาก อันนี้หนังมัน อ่ะเรามากินของหวานปิดท้ายกันเลยครับ กรอบนอกนุ่มในแบบข้างในละลายในปากเลยอะ อ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนแบบใครยังไม่ลองอ่ะต้องไปลองนะผมรู้สึกว่ามันอร่อยมากเลยแบบมันเปรี้ยวๆหวานๆนะทุกคนแล้วก็ไม่มีความเผ็ดเลยนะครับตอนแรกผมเห็นสีแบบนั้นผมนึกว่าจะเผ็ดเหมือนไก่เผ็ด KFC นะแต่ว่าไม่เลยมันหวานแล้วกินเป๊ปซี่แล้วเข้ากันมาก คือดีครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสไตล์ณต